ฝึกท่า squat กับแอดมินหญิงนะครับ ก็ไม่มีอุปกรณ์ก็เอาขวดนมมานะ น่าจะเป็นขวดนมเลยนะครับ เอามาใส่น้ำแล้วก็ถ่วงนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมจะ train ก็คือผู้หญิงก็คือคนเดียวนะครับ นอกนั้นผม train ผมไม่ train แล้วก็มันผิดกฎหลักศาสนาผมรู้ผมแค่จะทำให้เป็น guideline เฉยๆว่า ก็คือให้เขาเป็นตัวแทนไป train ผู้หญิงต่อไปนะครับ แค่คนเดียวนะครับ ก็คือท่านี้ก็ผมก็คุยกันน่าจะเป็นเกือบ 20-30 คลิปแล้วนะท่า squat ท่าเดียวเนี่ยครับแต่ละท่านะครับ ขอให้เราครับวางเท้าครับห่างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยครับปลายเท้าเปิด45องศาสังเกตไหมครับและให้คุณเชิดอกครับมองตรงนะครับห้ามก้มหน้าเด็ดขาดเกร็งแกการลำตัวแล้วครับก็ย่อครับแนวทางผมจะให้ทุกคนก็คือย่อเห็นไหมก้นกับถึงพื้นก็เอาง่ายๆให้คุณสังเกตก็คือข้อพับนะครับเห็นไหมครับข้อพับมันชนกันครับนี่ครับลงจังหวะลงเนี่ยข้อพับชนกันนะครับคือแนวทางผมครับเพราะว่ามันจะมีผลก็คือต่อท่ายากๆในอนาคตครับซึ่งถ้าคุณจะไป train สมมติคุณไป train กับอื่นครับเทรนเนอร์บางคนเขาจะให้ลงแค่ครึ่งเดียวคุณสังเกตไหมสำหรับผมจะให้ลง full นะครับลงให้เต็มนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีท่าที่เราอยากได้เช่นท่าก็คือ pistol squat นะครับตระกูล single leg ขาข้างเดียวกับท่า shrimp squat อะไรมาพอคุณอยากปลดล็อกท่าเท่ๆขาข้างเดียวนะคุณทำไม่ได้ครับสุดท้ายคุณก็มานับหนึ่งใหม่ครับต้องมา squat แบบนี้ครับก็นี่ครับลงสุดแบบนี้ครับข้อพับชนกันนะครับก็ผมบอกแล้วว่าผมก็คือจะ train คือก็คือแอดมินหญิงคนเดียวนะครับจบผมไม่ train แล้วผู้หญิงอะผมบอกเลยก็ทีนี้ผมจะ train คนก็คือผู้ชายอย่างเดียวนะครับผมแค่ให้เขาเป็น guideline นะครับให้เขาไป train ก็คือคนที่มีข้อตกลงตามเขานะครับคือผมก็ตอนนี้ให้เขาไปเหมือนกับขยายอาณาจักรนะครับต้องการผู้นำอย่างเดียวครับสร้างแต่ผู้นำอย่างเดียวให้ผู้นำเขาไปขยายอาณาจักรครับลักษณะของผู้นำนะง่ายๆนิดเดียวก็คือคนกล้าแสดงออกนะครับแล้วผมถามหน่อยถ้าคนที่ไม่กล้าแสดงออกเขาจะเป็นผู้นำได้ยังไงเขาเป็นผู้นำไม่ได้ครับเช่นคนกล้าแสดงออกเขาแค่โพสต์คลิปลงครับเขาก็อาจจะตัดคลิปกับทำคอนเทนต์อธิบายก็วิดพื้นท่ามันก็คือจะจัดระเบียบร่างกายแบบนี้แบบนี้แบบนี้ปุ๊บเพื่อนเขาใน Facebook ครับเขามาเห็นครับเฮ้ยเราวิดพื้นผิดมาตลอดชีวิตเหรอเรา dip มาผิดตลอดชีวิตเหรอพอเขารู้ปุ๊บเขาก็ไปปรับเปลี่ยนนะครับมันก็ยังมีประโยชน์นะครับปากต่อปากครับเนี่ยครับแล้วก็คนที่แบบคือต้องการต้องคนที่ว่าสภาวะผู้นำหรือชอบโพสต์คลิปวิดีโอครับหน้า Facebook ตัวเองอะไรนะเดี๋ยวถ้าคุณเดี๋ยวผมจะบอกให้คุณทำเพจนะครับก็มันอยู่ที่คุณนะคุณอยากทำไหมครับแต่ผมจะเป็น guideline ให้นะครับก็เหมือนแอดมินหญิงตอนนี้เขามีเพจแล้วนะครับผมบังคับให้ทำเพจเลยครับเพราะว่าผมเสียดายครับคลิปวิดีโอฝึกกันแทบตายเอามาลงหน้าเฟซตัวเองเสียดายเอาไปลงเพจดีกว่าให้คนอื่นเขาดูครับมันมีประโยชน์แน่นอนถ้าคนติดตามคุณเยอะในอนาคตนะผมบอกเลย